การวิเคราะห์เนื้อหาความรู้และหัวข้อเนื้อหาความรู้ จะแบ่งได้เป็น 2 หัวข้อใหญ่ ๆ คือ หัวข้อที่ 1 การวิเคราะห์เนื้อหาความรู้ หัวข้อที่ 2 การวิเคราะห์หัวข้อเนื้อหาวิชา การวิเคราะห์เนื้อหาความรู้ 1. สารสนเทศ หมายถึงมีทั้งข้อเท็จจริงเชิงรูปธรรม และข้อเท็จจริงเชิงนามธรรม ซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะด้านภาษาและการพูดที่แสดงข้อเท็จจริง เช่น การจำ การระลึกได้ และยังมีความสามารถในการบอกข้อเท็จจริงและเหตุการณ์ เช่น บอกชื่อ สัญลักษณ์ สถานที่ วันเดือนปี 2. ทักษะทางปัญญา เป็นการพัฒนาทักษะด้านสติปัญญา สามารถแบ่งทักษะได้เป็น 3 ระดับ 1. มโนทัศน์ ทั้งมโนทัศน์เชิงรูปธรรมและมโนทัศน์เชิงนามธรรม 2. หลักการและกฎ ข้อความที่ประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ระหว่างมโนทัศน์ตั้งแต่สองมโนทัศน์ขึ้นไป 3. กระบวนการแสดงขั้นตอนอย่างชัดเจน แต่ละขั้นตอนต้องโปร่งใส เรียงลำดับขั้นตอนที่แน่นอน และสามารถใช้ในการแก้ปัญหาได้ หัวข้อต่อมาคือหัวข้อที่ 3 ยุทธศาสตร์ทางปัญญา สรุปใจความสำคัญได้ว่าเป็นความสามารถในการเรียนรู้ การคิด และยังเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของโปรแกรมการเรียนการสอนที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ความรู้ได้ ใช้ประยุกต์ความรู้ได้มากที่สุด และเป็นข้อเท็จจริงไปใช้ในการแก้ปัญหา ข้อที่ 4 ทักษะการเคลื่อนไหว สรุปใจความสำคัญได้ว่า เป็นความสามารถในการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น ความสามารถในการเรียนรู้เพื่อขับขี่รถจักรยานยนต์ ข้อที่ 5 เจตคติ คือการเสนอแนวคิดและสถานภาพที่มีผลต่อการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่ง จากทั้ง 5 หัวข้อของกาเย่สรุปใจความสำคัญได้คือ ทั้ง 5 ระดับต้องการวิธีการสอนที่แตกต่างกัน ทั้ง 5 ระดับต้องใช้ทักษะการเรียนรู้เฉพาะในด้านความคิด สติปัญญา และทักษะ กาเย่กล่าวว่าจะต้องแยกแยะข้อเท็จจริงได้และสร้างความคิดรวบยอด และกาเย่ยังกล่าวอีกว่า ต้องสร้างกฎ หลักการ และสร้างกระบวนการ สร้างทักษะและเจตคติ กระบวนการพัฒนาโครงสร้างของเนื้อหาความรู้แบ่งออกได้เป็น 6 หัวข้อ 1. เลือกหัวข้อใช้สำหรับออกแบบการเรียนการสอน 2. เลือกการวางแผนในการรวบรวมข้อมูล 3. เขียนโครงสร้างเชิงภาพจากโครงสร้างระดับสูงจัดเรียงอย่างมีลำดับขั้น 4. เขียนเนื้อหาตามโครงสร้าง 3 ข้อคือ เนื้อหาระดับสูงก่อนเนื้อหาระดับเท่ากัน และตามมาด้วยเนื้อหาที่มีความสำคัญน้อย ข้อที่ 5 เพิ่มสัญญาณเป็นการใช้คำที่ไม่ใช่เนื้อหารวมเข้าไปในเนื้อหา เป็นคำเชื่อมระหว่างแนวคิด เช่น ในทางตรงกันข้าม ความเหมือน ความสำคัญ ส่วนประกอบข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ทบทวนการเขียนเพื่อความมั่นใจ หัวข้อใหญ่ ข้อ 2 การวิเคราะห์หัวข้อเนื้อหาวิชา สรุปใจความสำคัญได้ว่า หัวข้อหมายถึง ความรู้เนื้อหาในรายวิชาเป็นการเรียนรู้ด้านสติปัญญา เป็นการกระทำที่ต้องเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ด้านทักษะ และความสำคัญของหัวข้อมีอิทธิพลต่อแรงจูงใจ ความรู้สึกแฝง การสร้างเจตคติและค่านิยม ดังนั้นการจัดหัวข้อเรื่องควรจัดลำดับให้เหมาะสมและง่ายต่อการเรียนรู้ โดยการวิเคราะห์หัวข้อเนื้อหามีหลักพิจารณาดังนี้ 1. ทบทวนการวิเคราะห์และระบุความแตกต่างของโครงสร้างเนื้อหา 2. จัดกลุ่มโครงสร้างเนื้อหาของส่วนประกอบทั้ง 6 ข้อ ก็จะมี ข้อเท็จจริง มโนทัศน์ หลักการ และกฎ กระบวนการ ทักษะการสื่อสารระหว่างบุคคล และเจตคติ 3. จัดเตรียมส่วนประกอบต่างๆของเนื้อหาให้มีตรรกะและเรียงลำดับก่อนหลัง 4. เตรียมเค้าโครงของเนื้อหาความรู้ครั้งสุดท้าย เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ภารกิจต่อไป